ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ก็ทริปนี้ก็มานอนที่นี่เหมือนเดิมนะครับ แล้ว อ่า ตอนนี้ก็ถ่ายทอดสด ดูนะครับ แรงน้ำพุร้อน ธรรมชาติสรรสร้างนะครับ สันกำแพงครับ อำเภอสันกำแพงไม่ไกล ก็ ถ้า ห่างจากอุดรธานีก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับ มาได้ครับ ก็ ในประเทศไทยนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นอะไรที่แบบมัน ดูน่ากลัวนะครับ แต่ว่า <laughs> ธรรมชาตินะครับ ก็เมื่อคืนเราพักที่นี่นะครับ แล้วก็ แช่น้ำร้อน แช่น้ำพุร้อนที่นี่ อืม นะครับ ก็สวยงามดีครับ แล้วก็ เป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ อ่า เราก็ไม่เข้าใจธรรมชาติเหมือนกันในบางครั้งนะครับ ดูจะแบบ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ <laughs> ห้องน้ำนะครับ กำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ในการเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยถ่ายทำต่อนะครับ ขอบคุณครับ